จุดที่ร้อยตรีพงศักดิ์ขันทวิธิ เสียชีวิต จุดที่สิบเอกบุญเกื้ออุ่นจิตเสียชีวิต มานะครับ จุดที่พลทหาร มูบินนิ่มละออเสียชีวิต จุดที่สิบเอกวัลลภ กมุตรัตน์เสียชีวิต
ถอดชนวนแล้วแต่ยังบ่ระเบิด
จุดที่พลทหารวีรพัฒน์ อุดมลาภเสียชีวิต จุดที่พลทหารวิรัต
ลูกปืนคอ
ชื่นเผือกเสียชีวิต จุดที่พลทหารจวนเกิดผลเสียชีวิต มาครับ จุดที่พลทหารสมหมาย แซ่เลียกเสียชีวิต ทั้งหมด17ทหารกล้า